ตอนเนี้ย
อืม
ปัญหาของเวลเฟกก็คือเมื่อไหร่ลุงจะพูดชื่อถูกสักทีลุงจะเป็นปีแล้วนะ
โอ้เอาเว้ย เอาไป มันก็เป็กเหมือนกันนะ
ฮะ เฟก
เวลเป็ก
หนูก็ลุ้นไปด้วยเอาเวลเฟกก็เวลเฟกเมื่อก่อนลุงก็ต้องก้มแล้วลุงก็ปวดหลังด้วยใช่ไหม
อ่า
เวลเฟกเนี่ยก็ช่วยบรรเทาไปได้บ้าง
ตัวเทาไปไปขายที่ว่าไปขายให้ลูกสาวเขาก็ซื้ออยู่นะเก็บ
เวลเฟกอะนะ
7 เม็ดมันก็กินได้ดีเขากำลังโปรโมทให้ด้วย
เหรอเราซื้อซองไป 7 เม็ดก่อนแล้วก็บอกกินดีก็ซื้อแบบกล่องเหรอ
ลูกเขาเลย ลูกสาวเขามาซื้อให้ ลูกสาวเขามาซื้อให้
ลูกค้าเราอะส่วนใหญ่แล้วไม่ได้ทานเองนะซื้อไปให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายกิน
อืม
ขอตบมือให้กับ
อืม
ลูกกตัญญูทุกคนหน่อยค่ะ น่ารักมากคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าได้ดูแลเนาะแล้วถ้าเกิดว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายอาการดีขึ้นอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกดีนะลุงเหมือนหนูเห็นลุงมันไม่ค่อยปวดตรงไหนแล้วอะ
เออ ใช่สิ มัน ปลื้มใจอ่ะลูกหลานมันก็ปลื้มใจใช่ไหมล่ะอืม
เดินก็เร็วหลังก็ดีขึ้นยืดหยุ่นได้ดีขึ้นข้อเข่าก็ไม่ต้องใช้น้ำมันก๊าซนวดแล้ว
<laughs>
ลุงก็หน้าตาสดใสยิ้มแย้มสุขภาพร่างกายคือมันดีไปทุกอย่างเลยทุกคน
เออ
ลูกๆทั้งหลายที่ซื้อให้แม่ทานเขาก็มีความสุขเนาะ
เขาก็ต้องมีความสุข